สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพูดถึงเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาถึงชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ พฤษภา ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเรื่องราวดีๆของคุณจะเป็นเรื่องใดนะคะ มาดามจะใช้ศาสตร์ไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่ในการพยากรณ์ จะพยากรณ์แบบไพ่เล่าเรื่องมาดามขออนุญาตชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภทุกท่านขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้าง เรื่องราวดีๆที่ <coughs> เรื่องราวดีๆที่มาดามจะพูดถึงในที่นี้ เปิดไพ่มาถ้าไพ่พูดถึงเรื่องราวอะไรก็จะเป็นเรื่องนั้นจะไม่ได้ไปเน้นว่าจะต้องเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภมันแล้วแต่ไพ่จะขึ้นมานะคะอ่ะเรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภเรื่องราวดีๆของคุณจะเกี่ยวกับเรื่องใดไพ่ใบแรกได้ Hanged Man Hanged Man เขาบอกถึงการที่เรียกว่า ให้คุณย้ำคิดย้ำทำในสิ่งที่คุณกำลังอยากจะทำอยากจะเรียนรู้หรือกำลังทำอยู่ให้เกิดความชำนิชำนาญนะคะเขาบอกว่าถ้าคุณเกิดความชำนาญแล้วมันจะมีโอกาสดีๆเข้ามาโอกาสที่คุณจะสามารถไปพัฒนาต่อยอดตัวเองเกี่ยวกับด้านการงานหรือเกี่ยวกับ <coughs> เอ่อสิ่งต่างๆที่คุณกำลังคิดที่จะทำนะคะแฮงแมนเนี่ยยังบอกถึงการที่เรียกว่าถ้าเป็นความรักก็จะเป็นความรักที่เรียกว่าคนรักของเราไม่ไปจากเราง่ายๆหรือไม่ไปไหนจากคุณหรอกหรือตัวคุณเองรักใครก็รักจริงเปลี่ยนแปลงยากนะคะเพราะฉะนั้นมาดูไพ่จะบอกอะไรต่อไพ่บอกถึงสามถ้วยสามถ้วยนั่นหมายถึงว่าเรื่องราวดีๆของชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักความรักค่อนข้างเข้ามาโดดเด่นอยู่นะเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นคนเก่าคนเดิมคนรักเดิมๆยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่ต้องเป็นคนที่เป็นเพื่อนกันนะคะมีความสุขมีความสนุกสนานร่วมกันมาพูดคุยกันแล้วรู้สึกถูกอกถูกใจไปในถูกคอกันนะพูดง่ายๆเหมือนเป็นเพื่อนสนิทกันมาก่อนประมาณนี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงการทำงานถ้าจะเป็นเรื่องราวดีๆอาจจะมีเกณฑ์ของการลงทุนร่วมหุ้นกับเพื่อนนะคะการลงทุนร่วมหุ้นกับเพื่อนในที่นี้เขาบอกว่ามันมีแฮงแมนขึ้นมาดังนั้นน่ะ <coughs> ไพ่เตือนไพ่เตือนสักนิดหนึ่งสำหรับชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภบางคน ใครที่จะไปลงทุนร่วมหุ้นกับเพื่อนก็ต้องดูดีๆดูข้อผูกมัดที่ดีให้ดีก่อนด้วยนะคะก่อนตัดสินใจแต่ถามว่ามีเกณฑ์ของการจะลงทุนร่วมหุ้นไหมถ้าลงทุนร่วมหุ้นแล้วเป็นยังไงมันดีไหมระวังข้อผูกมัดหรือว่าบางสิ่งบางอย่างสัญญาต่างๆที่เราจะต้องไปรับผิดชอบรับผิดชอบร่วมกันสะทั้งหมดเลยไหมอ่ะถ้าสมมติ ลงทุนร่วมหุ้นกันสามคนรับผิดชอบร่วมกันทั้งสามคนไหมหรือมันจะแอบอาจจะแอบมี เอ่อเขาเรียกว่าอะไรดอกจันเล็กๆที่เราไม่ไม่รู้ไม่เห็นหรือมองข้ามมองผ่านไปไม่ได้อ่านแล้วกลายเป็นเราต้องมารับผิดชอบเป็นซะเป็นส่วนใหญ่อันนี้ก็ไม่โอเคนะต้องดูดีๆนะคะทีนี้ ไพ่ใบต่อมาได้สองไม้เท้าสองไม้เท้าก็บอกถึงการที่เรียกว่า ชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภมีเกณฑ์หรือมีความคิด ที่อยากที่จะไปต่างประเทศหรือกำลังคิดจะไปต่างประเทศหรือ อาจที่จะทำอะไรเกี่ยวกับด้านโลกออนไลน์หรือการเดินงานเดินทางไปต่างประเทศไปเรียนต่อต่างประเทศไปดูงานต่างประเทศ ไปหาโอกาสดีๆหาช่องทางดีๆที่จะเอ่อในการเดินทางไปต่างประเทศมันมีโอกาสที่จะเป็นเรื่องราวดีๆของคุณแล้วก็เป็นการที่ไม่ได้ทำคนเดียวนะคะบางคนก็อาจที่จะไปทำเกี่ยวกับการมูบางคนก็อาจที่จะเอ่อ <coughs> ทำทัวร์ก็ได้ หรือบางคนก็อาจจะไปศึกษาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมจากต่างประเทศได้นะคะทีนี้มาดูไพ่ใบต่อมาเจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญในที่นี้เขาบอกว่า ให้เรามีความกระตือรือร้นมากกว่านี้สักนิดหนึ่งโอกาสดีๆมันมีเข้ามานะเพียงแต่ว่าเราเก็บเกี่ยวน้อยไปสักนิดหนึ่ง ถ้าเราจะเก็บเกี่ยวให้เยอะหรือบางทีเวลาของเราอ่ะมันทำให้เรามีโอกาสที่จะเก็บเกี่ยวได้เยอะกว่านี้แต่มันดันเก็บเกี่ยวได้แค่เพียงนิดเดียวเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภเนี่ยจัดสรรเวลาให้ดีๆหรือไม่ก็ศึกษาเรียนรู้ในสิ่งที่เราทำให้รอบคอบนะคะเรียนรู้ให้เกิดความชำนิชำนาญก่อนไม่งั้นน่ะคุณอาจจะได้ผลประโยชน์ ตอบแทนกลับมาแค่เพียงเพียงเล็กน้อยจริงๆมีโอกาสมากกว่านั้นอีกถ้าคุณน่ะย้ำคิดย้ำทำจนเกิดความชำนาญคุณจะได้ผลประโยชน์มากกว่านั้นนะคะนี้มาดูไพ่ใบต่อมาจะบอกว่าอะไรไพ่ใบต่อมาบอกถึงว่า The Moon ทำอะไรก็ตาม <coughs> ต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองอย่าขี้กลัวอย่าอย่าขี้กลัวเกินไปอย่าระแวงเกินไปอย่ากลัวไปซะหมดทุกอย่างหรือเป็นช่วงของการไม่ค่อยกล้าตัดสินใจกลัวหวาดระแวงกลัวการผิดพลาดเพราะฉะนั้นสิ่งที่ เอ่อจะดีได้นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภคือต้องมีที่ปรึกษา ถ้าคุณมีที่ปรึกษาแล้วมันจะดีมากเลยทีเดียวเห็นไหมบอกแล้ว มันได้สิบถ้วย ที่ปรึกษาที่ดีของคุณคือคนในครอบครัวนะคะไพ่บอกคุณว่าคนในครอบครัวคือเรื่องราวดีๆของคุณ ด้วยคุณเป็นคนรักครอบครัวมีอะไรคุณปรึกษาคนในครอบครัว จะทำให้คุณน่ะได้รับโอกาสดีๆเข้ามา แต่ถ้าเกิดว่าอันเนี้ยพูดถึงเรื่องงาน แต่ถ้าพูดถึงเรื่องความรักเขาก็บอกนะ ว่าชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภใครที่โสดอยู่ มีเกณฑ์อยากที่จะมีครอบครัวแล้วนะ แต่ว่ากลัวกลัวกล้ากล้าไม่กล้าตัดสินใจ กลัวว่าเขาไม่รักเรา เหมือนเราไปแอบรักเขาหรือเปล่า ในที่นี้เขาบอกว่า ถ้าไม่ลองไม่จีบแล้วเราจะรู้เหรอว่าเขามีใจกับเราหรือเปล่า บางครั้งเราได้แต่นิ่งเฉยแล้วคิดเองเขาก็ไม่รู้ เขาก็ไม่แน่ใจ เขาอาจจะมีใจกับเราก็ได้ เพราะว่ามีช่วงมีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันได้ สองดาบบอกถึงการไม่กล้าตัดสินใจลังเล สองดาบติดกับสองไม้เท้า บอกถึงชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภใครที่ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ <coughs> ชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภใครที่ทำอะไรที่เกี่ยวกับด้านโลกออนไลน์นะคะ จะดีดีมากเลยทีเดียวนะคะ มันจะทำให้คุณอ่ะมีโอกาสมีช่องทางดีๆเข้ามาแล้วอาจจะลาภผลรายได้ที่ได้จากตรงนั้นสามารถทำให้ครอบครัวของคุณมีความสุขได้ด้วยไพ่ใบต่อมาหนึ่งเหรียญเป็นการเริ่มต้น คุณจะเริ่มต้นอะไรก็ได้นะคะ บางคนก็เริ่มอาจจะเริ่มต้นของการที่อยากจะไปดูงานต่างประเทศ หรือบางคนก็อาจจะเริ่มต้นของการทำโลกออนไลน์หรือหรือจังหวะที่ยังกำลังมีโครงการใหม่ๆเข้ามา เป็นการเริ่มต้นที่มีโอกาสที่จะมีรายได้เสริมเข้ามานะคะ เพียงแต่ว่า <coughs> อาจจะต้องกระตือรือร้นให้มากกว่าเดิมหน่อย เพื่อที่จะได้ให้มีรายได้เยอะขึ้น เจ็ดดาบเขาบอกถึงการที่เรียกว่าคิดอะไรได้ทำอะไรได้ อย่าไปพูดอย่าไปบอกใครนะ ทำให้สำเร็จก่อนนะ หรือถ้าทำแล้วเนี่ยบางสิ่งบางอย่างมันต้องมีลิขสิทธิ์ไปจดลิขสิทธิ์ให้เรียบร้อยก่อนนะ ค่อยเอามาเปิดโปงให้คนรู้นะว่าเอ้ยเราคิดอันนี้ได้เราทำอันนี้ได้ ไม่งั้นคุณจะถูกขโมยไอเดียของคุณนะคะ ถึงแม้เรื่องราวดีๆเขาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีไอเดียที่ฉลาดหลักแหลมไม่เหมือนใคร ระมัดระวังสักนิดหนึ่งว่าความฉลาดหลักแหลมของคุณที่ไม่เหมือนใคร มันจะทำให้มีคนคิดที่จะขโมยไอเดียของคุณ ดังนั้นมาดูต่อว่าไพ่จะบอกอะไรชาวราศีพฤษภต่อได้สามไม้เท้า คิดถึงเรื่องการเดินทาง <coughs> คิดถึงเรื่องโอกาสดีๆ เขาบอกว่าในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ชาวราศีพฤษภไม่ควรอยู่กับที่ มีเกณฑ์ของการเดินทาง หรืออาจจะมีเรื่องของการเดินทางอยู่บ่อยๆ ยิ่งเดินทางยิ่งเจอโอกาสดีๆเข้ามานะคะ ยิ่งเดินทางยิ่งเจอ เอ่อ เขาเรียกว่าเจอกัลยาณมิตร หรือเจอโอกาสดีๆ หรือมีคนสนใจ หรือมีคนมอบโอกาสดีๆให้กับคุณได้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ด้วยความที่หรือบางทีคุณอาจจะเป็นการที่เรียกว่ายิ่งเดินทางคุณยิ่งจะไปเจออะไรแล้วคุณก็ไปเก็บเกี่ยวเอามาเป็นประสบการณ์ของคุณได้ด้วย เพราะสามไม้เท้าติดกับเจ็ดดาบ คุณสามารถไปขโมยไอเดียคนอื่นได้นะ แล้วเอามาดัดแปลงเป็นของตัวเองได้ เพราะฉะนั้นไพ่บอกอะไรต่อ โอ้ไพ่บอก Emperor คุณมีความโดดเด่นอยู่แล้วนะคะ มีความโดดเด่น มีความมั่นคง มีความอุดมสมบูรณ์ ใครทำงานก็มีมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปในตำแหน่งสูงๆนะคะ ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวธุรกิจธุรกิจส่วนตัวของคุณเนี่ยก้าวหน้าเหนือผู้อื่นแน่นอน เพียงแต่ว่าเราต้องมีความคิด เราต้องมีไอเดียแปลกๆใหม่ๆเข้ามา ถึงแม้ถ้าไอเดียนั้นจะเป็นไอเดียของคนอื่น แต่ต้องมาคิด ต้องมาคิด ต้องมาวางแผนใหม่ให้มันสลับซับซ้อนแยบยลกว่าของเขา แล้วมันก็จะกลายเป็นไอเดียของเราเองนะคะ อย่าอยู่ อย่าอยู่นิ่ง อย่าอยู่เฉย จะได้รับโอกาสดีๆ แล้วส่งผลทำให้ครอบครัวได้รับความสุข ความสะดวกสบายไปด้วยชาวราศีพฤษภ ถ้ามีครอบครัวแล้วเนี่ยคุณเป็นคนรักครอบครัวมาก คุณโฟกัสที่ครอบครัว แต่คนที่ยังไม่มีครอบครัวในช่วงเดือนนี้อยากมีครอบครัวนะคะ ใบต่อมา Hermit โอ้เห็นไหม <coughs> เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่สมถะนะ ถึงแม้บางทีเนี่ย บางครั้งก็กินหรูอยู่ดีใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอย่างเช่น ฉันต้องซื้อของแบรนด์เนม ฉันต้องซื้อของที่ดูดีมีราคา เพราะอะไร เพราะคุณเป็น Hermit เนี่ย คุณขี้เหนียว คุณจะไม่ซื้ออะไรที่มันตามตลาดนัดซื้อแล้วซื้ออีกซื้อแป๊บเดียวก็ต้องทิ้ง ไม่คุณชอบซื้อของราคาแพง เพื่อที่จะได้เก็บไว้ใช้ในระยะยาวได้ ดังนั้นน่ะ ความเป็น Hermit ของคุณ คุณเสียสละเพื่อคนในครอบครัว ดังนั้นในที่นี้เขาบอกว่ามันมี Hanged Man อยู่ในตำแหน่งตัวตน ศึกษาเรียนรู้ในสิ่งที่อยากทำเพิ่มเติมให้มากยิ่งขึ้น แล้ว Hermit จะกลายเป็น Emperor คุณจะมีความโดดเด่น คุณจะเก่ง คุณจะมีความสามารถเหนือผู้อื่นได้นะคะ เพราะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมีอะไรที่กำลังจะมีอะไรที่เหนือผู้อื่น ขอให้ศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมเท่านั้นเอง ไพ่ใบสรุปใบสุดท้ายบอกถึงว่า ราชาดาบ <coughs> ราชาดาบในที่นี้เขาบอกว่ามีความโอ้โหเผด็จการมากเลยนะคะ มีความเผด็จการมากเลย แต่ว่าเรื่องเงินเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องราวดีๆสำหรับชาวราศีพฤษภเลยนะ เรื่องราวดีๆของชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ คือเรื่องความรักกับเรื่องงาน เรื่องงานค่อนข้างโดดเด่นมาก งานที่มีโอกาสก้าวหน้าขึ้นไปในตำแหน่งสูงๆ หรือมีโอกาสที่จะทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกัน แต่เพียงแต่ว่าควรศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติม มีช่วง ช่วงจังหวะศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมอาจจะ drop ลงไปบ้างก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรให้กับคุณ การ drop ลงไปบ้างมันก็อาจจะหมายถึงการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ที่ไม่ได้เต็มที่ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะเราต้องเอาเวลาไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติม แต่มันก็จะส่งผลให้คุณดีในโอกาสข้างหน้า คือคุณอาจจะเข้าขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งสูงๆ ขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งใหญ่ๆได้ จากการที่เรียกว่า ฝึกฝนจนเกิดความชำนาญ เรียนรู้แล้วต้องมาฝึกฝนจนเกิดความชำนาญ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณก็จะโดดเด่นเหนือใครๆนะคะ เพราะฉะนั้น ชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ การเงินไม่โดดเด่นนะ การงานกับเรื่องความรักเรื่องความมีเสน่ห์โดดเด่น บางคนบอกมีครอบครัวแล้วไม่ต้องการเรื่องความรัก คุณก็เอาความรัก ไปบริหารในการไปบริหารจัดสรรให้มันเป็นความรักแบบความรักเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ <coughs> คุณก็จะได้รับความรักความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้ส่งเสริมคุณได้ด้วยเช่นกัน ส่วนเรื่อง ในในนี้เขาเตือนเรื่องสุขภาพนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องสายตานะคะ ส่วนเอ่อสุขภาพของ ชาวราศีพฤษภระวังการลุกขึ้นมาแล้วบ้านหมุนหรือว่าเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่พอนะจากความดันต่ำพักผ่อนไม่เพียงพอหรือไม่ก็สายตาทั้งซ้ายและขวากำลังมีปัญหาเกิดขึ้นแต่คุณอายุยืนนะ แต่จะเจ็บป่วยไปตามวัยนะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภแล้วนะคะใครสนใจอยากจะเรียนไพ่ยิปซี หรือเรียนการอ่านแบบ ไพ่เล่าเรื่องทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวงหรือ add ไลน์มาก็ได้นะคะสำหรับใครที่สนใจเช็คดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัวทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาก็ได้นะคะ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ